นายกรัฐมนตรีคนใหม่มีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนสำหรับคุณอุ๊งอิ๊งค์แพทองธารชินวัตรตอนนี้เนี่ยแถลงสดๆอยู่ที่พรรคเพื่อไทยนะครับ ทีมงานเปิดแถลงสดๆตอนนี้ให้คุณผู้ชมได้รับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ
ที่ จะต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะคะก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อย่างที่เราไม่ได้ คาดฝันเอาไว้นะคะ ก็ แน่นอนค่ะว่าท่านนายกเศรษฐาเป็น ผู้ใหญ่คนหนึ่งที่ดิฉันเคารพ รักนับถือมาตั้งแต่ก่อนเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนะคะก็ท่านเป็นคนที่ มีความมุ่งมั่นตั้งใจทำงานนะคะก็เสียดายค่ะโอกาสนี้แต่ว่าแน่นอนค่ะประเทศต้องไปต่อพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล วันนี้เรามีความพร้อมค่ะที่จะผลักดันประเทศต่อดิฉันเองมั่นใจในพรรคเพื่อไทยมั่นใจในพรรค ร่วมรัฐบาลทุกๆพรรค ที่จะ ช่วยกันนะคะ นำพาประเทศของเราให้หลุดพ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจค่ะแล้วก็ แน่นอนว่าเรามารวมตัวกันในวันนี้เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เห็นค่ะว่าเรา มีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความพร้อมเพรียงกัน ในการที่จะผลักดันประเทศให้ไปต่อ ค่ะวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะที่มาร่วมกันรวมตัวกันแล้วก็ตกลงกันเพื่อทำเพื่อประเทศชาติร่วมกันต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ จริงๆแล้วยังไม่คิดเรื่องนี้ไว้เลยนะคะเพราะว่าไม่ได้มีเวลาคิดไว้เลยค่ะเพราะว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากนะคะแล้วก็ จริงๆเมื่อวานเพิ่งกลับมาจากเซี่ยงไฮ้นะคะพอดีเรียนวปอแล้วเขามีทริป ก็เพิ่งทราบข่าวอิงทราบข่าวหลังคนอื่นๆนะคะทราบตอน 6 โมงเย็น ก็เตรียมการในพรรคกันค่ะแล้วก็มีการพูดคุยกับทางพรรคร่วมอันนี้เป็นเจตนามากกว่า ที่ณปัจจุบันนี้โฟกัสเรื่องนี้ค่ะ
แล้วได้สื่อสารกับคุณทักษิณกับคุณหญิงอ้อพจมานเรื่องนี้ด้วยไหมคะ ได้ปรึกษาทาง
อ๋อแน่นอนค่ะ ดิฉันปรึกษาครอบครัวอยู่แล้วนะคะทุกๆเรื่องก็ทุกคนคิดว่าเรามาถึงจุดที่ จะต้องทำให้ประเทศชาติไปต่อเพราะฉะนั้นเราก็ยินดีค่ะแล้วก็ตั้งใจค่ะ
เขามักจะบอกว่าคุณหญิงอ้อ
ขอคำถามของข้างหลังด้วยเนาะ
มักจะบอกว่าคุณหญิงอ้อไม่ยอมให้คุณ อุ๊งอิ๊ง มาตรงนี้เป็นข้อเท็จจริงไหมคะ
คุณหญิงอ้อเป็นคุณแม่นะคะซึ่งคุณแม่ก็ห่วงลูกเป็นธรรมดาในฐานะที่ตัวดิฉันเองเป็นคุณแม่เนี่ยเข้าใจในเรื่องนี้มากๆนะคะก็ยังไม่ทราบเลยว่าในอนาคตจะหยุดห่วงลูกเมื่อไหร่นะคะเพราะฉะนั้นอิงคิดว่าเรื่องนี้ทุกคนคงสามารถเข้าใจได้ค่ะแต่ว่าเราได้พูดคุยกันแล้วเราเคารพการตัดสินใจซึ่งกันและกันเสมอค่ะ
เชิญอีกท่านครับ
ค่ะ
ได้ให้คำแนะนำอะไรบ้างครับกับการมา ตรงนี้ครับการที่จะเป็นนายกตรงนี้ครับ
ก็ท่านให้คำแนะนำอยู่แล้วนะคะในหลายๆเรื่องที่ทำแต่ว่าอันนี้ก็อย่างที่บอกค่ะจริงๆวิธีการ สื่อสารกันในครอบครัวเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันมากกว่านะคะแล้วก็แน่นอนว่าถ้าต้องการคำปรึกษาท่านก็พร้อมให้เสมอค่ะ
บทบาทหลังจากนี้นายกก็คงจะมาให้คำปรึกษาคุณอุ๊งอิ๊งค์ อย่างใกล้ชิดมากขึ้นไหมครับ มีตำแหน่งเป็นทางการ
<laughs> ในฐานะของคุณพ่อนะคะแล้วก็คุณพ่อผู้มีประสบการณ์เป็นนายกมาก่อนนะคะก็แน่นอนให้คำปรึกษาอยู่แล้วอิงเคยสัมภาษณ์ไปทุกครั้งนะคะนักข่าวก็คงจำได้แหละว่าเราให้คำปรึกษากันทุกเรื่องอยู่แล้วถามว่าใกล้ชิดกว่านี้ไหมก็ ไม่ค่ะเท่าเดิมเพราะใกล้มากอยู่แล้วค่ะ
แล้วนโยบายอย่างดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาลนายกเศรษฐาฮะตรงนี้จะเดินหน้าต่อ
จริงต้องรับฟังความคิดเห็นกันต่อไปนะคะแต่ว่าวันนี้จริงๆยังไม่ได้มีการโหวตเลยนะคะและขอให้ทุกอย่างเป็นทางการก่อนถ้าจะลงลึกในเรื่องของการบริหารงานค่ะ
มีข่าวว่าจะลงโครงการดิจิทัลวอลเล็ตไปพร้อมนายกเศรษฐาเลยอะค่ะ
โอ้ <laughs> เดี๋ยวเรามา detail กันอีกทีในเรื่องนี้ดีกว่านะคะอย่างที่บอกไปนะคะ
แต่ว่ากระแสข่าวนี้ เป็นเรื่องจริงไหมอะคะอยากให้ความมั่นใจประชาชนนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ประชาชนรอ
ตอนนี้เนี่ยที่คุยกับทางพรรคร่วมทุกคนเนี่ยบอกว่ายังจะรับฟังความคิดเห็นอยู่นะคะ
แล้วในส่วนของเพื่อไทยเองยืนยันที่จะเป็นเรือธงไหมคะสำหรับนโยบายนี้
วันนี้เราเอาเรื่องตรงนี้ก่อนดีไหมคะ
คุณอุ๊งอิ๊งอ่านใจชนชั้นนำบ้านเราออกไหมคะว่าการที่ขึ้นมาครั้งนี้เนี่ยจะไม่นำมาสู่
อ่านใจใครนะคะขอโทษ
ชนชั้นนำบ้านเราออก
ชนชั้นนำ
ว่าการขึ้นมาแบบนี้เนี่ยจะไม่นำมาสู่เหตุการณ์ในอดีต
เชื่อว่าทุกคนก็เป็นประชาชนนะคะเพราะฉะนั้นคิดว่าประเด็นนี้ ไม่น่าจะเป็นประเด็นนะคะแล้วก็คิดว่าการทำงานเนี่ยของเราพรรคร่วมรัฐบาลที่เราจัดตั้งร่วมกันมาอีกมาทุกคนมีวิธีการสื่อสารแล้วก็วิธีการทำงานที่น่าจะเป็นที่ยอมรับนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารอเวลากันนิดนึงนะคะเพื่อให้ผลงานตั้งแต่ที่ท่านนายกเศรษฐาทำไว้ได้ออกดอกออกผลนะคะว่าก็ใกล้ถึงเวลานั้นแล้วค่ะเพราะว่าที่ผ่านมานี้ก็ ปีหนึ่งแล้วค่ะ
ครับขอขอบพระคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ
ค่ะคือเห็นวันนี้ใน IG Story ของคุณอุ๊งอิ๊งโพสต์ภาพไปรับทานอาหารร่วมกับคุณเศรษฐาค่ะ
ค่ะ
ได้พูดคุยกันหรือว่าได้ บอกเลยไหมคะ ว่าพรรคเพื่อไทยจะเสนอคุณอุ๊งอิ๊งเป็น
คุณเศรษฐาเป็นคนสนับสนุน <laughs> ให้ดิฉัน เขาเรียกว่าอะไรมีการได้รับการเสนอชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ อย่างที่บอกไว้นะคะว่าเราเคารพ ตัวดิฉันเองเนี่ยเคารพคุณเศรษฐามาอยู่แล้วนะคะแล้วก็วันนี้จริงๆไปเนี่ยก็ได้พูดคุยกันจริงๆได้คุยกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ แล้วก็ท่านก็ให้การสนับสนุนเรื่องนี้มากแล้วก็บอกว่าจริงๆก็มีท่านเป็นคนที่มี passion เยอะมากๆนะคะแล้วก็อยากจะผลักดันนโยบายต่างๆให้สำเร็จ เชื่อว่าสื่อมวลชนทุกท่านที่ได้ใกล้ชิดกับท่านนายกเศรษฐาเองก็คงทราบอยู่แล้วว่าท่าน energy เต็มร้อยนะคะแล้วก็มุ่งมั่นในการทำงานมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวดิฉันเองก็หวังว่า จะผลักดัน นโยบายต่างๆของพรรคเพื่อไทยของพรรคร่วมรัฐบาลให้สำเร็จนะคะเพื่อพี่น้องประชาชนค่ะ
ครับขอคำถามสุดท้ายนะครับ
เห็นว่านอกจากมติของกรรมการบริหารพรรคและสมาชิกพรรคในการเสนอชื่อคุณอุ๊งอิ๊งแล้วก็เห็นว่าคุณอุ๊งอิ๊งเป็นคนเสนอตัวที่จะมารับไม้ต่อจากคุณเศรษฐาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
คุณอิงได้ดูหน้าตาครม. ลิสต์ไหมครับว่าเป็นยังไง
อะไรนะคะ
ครม.ที่จะมาทำงานร่วมกับคุณอิงฮะ
โอ้ยังค่ะ <laughs> ยังค่ะเรายังไม่ได้โหวตกันเลยนะคะต้องรบกวนพรรคร่วม ในวันพรุ่งนี้
ครับกราบขอบพระคุณท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ
<laughs> รบกวนพรรคร่วมด้วย อะไรนะคะ พรุ่งนี้เหรอคะ ไม่ยังไม่มีค่ะไม่ใช่ยังไม่ใช่ ตำแหน่งหรือหน้าที่ในวันพรุ่งนี้นะคะ
ครับกราบขอบพระคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับกราบขอบพระคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ สวัสดีค่ะ
กราบขอบพระคุณหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลทุกท่านนะครับกราบขอบพระคุณท่านเลขาพรรคด้วยนะครับที่มาร่วมกันแถลงข่าววันนี้ครับ ครับขอขอบคุณท่านผู้บริหารนะครับท่านรักษาการรัฐมนตรีหลายๆกระทรวงที่นั่งอยู่ที่นี่ด้วยนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่เป็นการแถลงข่าวสดๆร้อนๆที่เกิดขึ้นนะครับที่ของพรรคเพื่อไทยกับพรรคร่วมรัฐบาลที่มีการหารือกันในการตกลงกันแล้วล่ะนะครับว่าจะส่งคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารไปชิงเก้าอี้ของนายกรัฐมนตรีคนต่อไปก็คือนายกรัฐมนตรีคนที่31ของประเทศไทยเนี่ยเราอาจจะมีนายกรัฐมนตรีที่เป็นผู้หญิงคนที่2นะครับแต่ว่าทางด้านของคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารเองก็ดูท่าทีเนี่ยมีความมั่นใจนะครับในการที่จะลงไปรับตำแหน่งในครั้งนี้
ขออนุญาตสื่อมวลชนนะครับว่า